อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นเบิร์ด เทคนิคซึ่งเป็นแฟนของดาราสาวผู้ล่วงลับอย่างแตงโม ภัทรธิดาค่ะเบิร์ดเดือดมากหลังจากเจอบุคคลที่มาแอบอ้างส่งข้อความว่าเขาเนี่ยคือเบิร์ดนั่นแหละไปยืมเงินของคุณอ้วน รีเทิร์นนะคะจนต้องออกมาโพสต์เตือนภัยทันทีซึ่งใน Instagram Story ของเบิร์ดเนี่ยมีการแชร์โพสต์ภาพแชทจากบุคคลนั้นนะคะซึ่งเบิร์ดยืนยันว่าเนี่ยแอบอ้างไม่ใช่ตัวเขาเลยเขาไม่เคยยืมเงินใครไม่เคยขอเงินคนอื่นพร้อมโพสต์ภาพสุดเดือดนะคะต่อว่าขอทานเขายังมีเกียรติมากกว่าอีกแอบอ้างเป็นคนอื่นแล้วไปหลอกเงินขอเงินเขาซึ่งทางด้านของคุณอ้วน รีเทิร์นเองก็โพสต์เตือนภัยเช่นเดียวกันนะคะโดยการแชร์ข้อความแชทจากบุคคลที่แอบอ้างว่าเป็นเบิร์ดพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่ามีคนมาแอบอ้างว่าเป็นเบิร์ดแฟนของแตงโมเพื่ออะไรลองอ่านดูนะคะติดต่อเบิร์ดตัวจริงแล้วว่าไม่ใช่เบิร์ดคนสนิทแตงโมระวังตัวด้วยนะจ๊ะหลังจากที่มีการโพสต์ไปเนี่ยนะคะแฟนๆหลายคนก็แห่เข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องราวดังกล่าวกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ